สวัสดีครับ พี พี Auto Car นะครับผมวันนี้นะครับมาเจอกันทีไรก็จะมีของดีมาอวดอีกแล้วครับผม วันนี้นะครับมี Isuzu เค บี ยี่สิบ ดีเซล สวยๆนะครับผมมือเดียวป้ายแดงนะครับ มานำเสนอกัน แต่ก่อนรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ชื่อช่อง พี พี Auto Car ทู Channel ในช่อง YouTube ของเรานั่นเองครับผม อ่ะวันนี้น้องเอ็กซ์ไม่อยู่นะครับมาติดถ่ายละครเหมือนเดิม
ครับ
มีนี่นิวมาแทนนะเอ้ยใช่นิววะเนี่ย
ใช่ครับผมน้องชายครับมาทำงานแทน
ตัดผมอย่างเท่เลยอะ หน้าใสมากเลยตั้งแต่ฤดูกัญชาเนี่ยหน้าดีขึ้นเยอะเลย
ไปดูไปดูอย่างอื่นแทน
หยอกหยอกหยอก อ่านี่ครับผม Isuzu นะครับ เค บี ยี่สิบอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ คันนี้เนี่ยสภาพโดยรวมต้องถือว่า ค่อนข้างดีมากๆนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างเนี่ยไม่ต้องทำเลยนะครับ สภาพดีแต่ว่าสีนะครับ ก็จะด้านๆนะครับ ตามอายุเขานะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็เป็นล้อแม็กด้วยนะครับ ไม่ใช่ล้อกระทะ นะครับ แล้วก็เนี่ยฮะเบาะข้างหลังนะครับ คือลืมบอกไปว่าด้านหลังเนี่ยนะครับ จะมีเบาะที่นั่งสองแถวให้ด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการก็รับกลับได้เลย แต่เราถอดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวรถสวยอยู่นะครับ มีเบาะให้ด้วย กันชนหลังก็เรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับโอ้โหก็ค่อนข้างสวยนะครับรถก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ สีสันก็เป็นไปตามอายุงานนะครับ แต่ว่าภายในเรียบร้อย นะครับ ภายในเรียบร้อยมากๆนะครับล้อแม็กก็โอเคอ่ะเดี๋ยวมาดูภายในกันหน่อยเครื่องเครื่องคันนี้ถือว่าดีมากนะ ภายในค่อนข้างเรียบร้อยนะครับมากๆอ่ะมาฟังเสียงกันหน่อยดีกว่า โอ้โห ติดชึ่งครับผมภายในสะอาดมากๆนะครับ เครื่องดีนะครับ ที่สำคัญแอร์เย็นด้วย ขอบอก ไม่ต้องตกใจน้ำแอร์เย็นนะครับ เรายังตกใจเลยนะครับ นี่ฮะแผงข้างประตูเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะฮะเบาะเบิกก็ยังสะอาดสะอ้านอยู่นะฮะคอนโซลก็ยังโอเคอยู่เกตก็ใช้งานได้นะครับ เบาะเลื่อนได้พับได้ด้วยนะครับ เนี่ยอ่าโอเค คอนโซลสวยอ่ะขอดูห้องเครื่องหน่อย โอ้แต่ติดชึ่งอ่ะ จริงคันนี้ บอกเลยว่าคุ้มจัดจัดประหลัดบอก นี่ครับผม ห้องเครื่องของเรานะครับ เครื่องสวยสะอาด เดิมจัดจัด เพจอีซูยังอยู่เลยนะฮะ โอ้โห ไม่รู้จะรีวิวอะไร สวยจริงๆ เอ้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง ดูเพจนี่ก่อนดีกว่า เนี่ยครับ ยังเดิมเลยครับ แม่เจ้า อีซู คันนี้ เค บี ยี่สิบนะครับ เอาไปเลยราคานี้เท่านั้น เอฟ ซี นะครับ จาก หกหมื่น กว่าบาทนะครับ เหลือแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทพอ เอาไปเลย เอฟ ซี พี พี Auto จัดให้ครับเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ รถดี รถสวยราคาถูกยังมีอยู่ โอ้โห รออะไรนะจ๊ะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ขอบคุณครับ